ด้านเปิดระบอร่อเห็นหลายคนกระแทกกัน,นวาด้านมุกทหารเปิดแล้วบรเด็นความจริงเล้อทุกคนเป็นยังจ้าวายังสันนพว่าูกคขาอางข่อย kh เนะานแบบะขอเป็นคนลงตีแวีนให้เราเองเนาะเพื่อให้ขามด้านมุกทะหารคือความมิตรภพาพแพลลาแห่งที่สองแต่พ่อไปเถึงหน้าด้านานาอเจ้าหน้าที่พนักงานอยู่หน้าดา้านเมื่อวานยังไ่ทันจเปิดเถื่อณปัจจุบันด้านจิเปิดให้ขามก็คือมแต่ด้านน้องไข่ด้านเดียวเนาะคือด้านอื่นก็เปิดแต่เปิดคนทรงศิษย์ขาซื่อเนาะซึ่งวายยังไม่ได้เปิดสุดท้ายก็ ลูกค่ะจําเป็นต้องได้ขึ้นมาเวียงแล้วก็ได้ลงทะเบียนใหม่ให้เราเนาะก็คือทุกคนถ้าจะขามดานใดก็ต้องได้ขามดานนั้นเนาะทุกคนถ้าลงทะเบียนขามดานได้ก็ขามดานนั้นถ้าส่วนเราจะเปลี่ยนดานก็ต้องได้ลงทะเบียนใหม่แต่ว่าตัวนี้เนาะเจ้าหน้าที่พนักงานทางฝั่งลาวว่ายังไม่ทันได้เปิดแต่ว่าขอเซ็หาสถานทูตไทยสถานทูตไทยว่าเปิดแล้วอาจารย์แต่ว่าก็คือจะเป็นการเก็บผอมฝั่งไทยเนาะฝั่งไทยเปิดแต่ฝั่งลาวเขายังไม่ทันเปิดถ้าฝั่งแจ้งการของนายกรัฐมนตรีอีกเท่านึงสำหรับไพ่ที่่แซ สรุปคือยังไม่ได้เปิดาเลยทุกคน